การเข้ามาของอารยธรรมจีนและอินเดียในดินแดนไทยและเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ก่อนอื่นนะคะเรามาเรียนรู้กันก่อนนะคะว่าอารยธรรมเนี่ยคืออะไร อารยธรรมนะคะเป็นสัญลักษณ์ที่บ่งบอกถึงความเจริญของมนุษย์นั่นเองค่ะ สำหรับอารยธรรมไทยนะคะก็จะเกิดจากการผสมผสานกันระหว่างความรู้ความคิดและภูมิปัญญาดั้งเดิมของบรรพบุรุษที่ได้รับการสั่งสมมายาวนานนะคะแล้วก็รวมกับได้รับอิทธิพลของอารยธรรมที่มาจากภายนอกของชนชาติอื่นนะคะ เมื่อนำมาผสมผสานกันแล้วเนี่ยก็ได้มีการปรับปรุงให้เหมาะสมกับสภาพชีวิตของคนไทยจนกลายเป็นอารยธรรมไทยในปัจจุบันค่ะ โดยในบริเวณดินแดนเอเชียตะวันออกเฉียงใต้เนี่ยส่วนใหญ่จะได้รับอิทธิพลมาจากอารยธรรมจีนและอารยธรรมอินเดียนะคะเดี๋ยววันนี้เรามาดูกันว่าอารยธรรมทั้งสองอารยธรรมนี้นะคะเข้ามาในบริเวณดินแดนไทยและดินแดนเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ได้อย่างไรนะคะ วิธีการแรกนะคะนั่นก็คือการติดต่อค้าขายนั่นเองค่ะพ่อค้าชาวจีนและพ่อค้าชาวอินเดียเนี่ยได้นำสินค้าเข้ามาขายมากมายนะคะเดี๋ยวเรามาดูกันว่าสินค้าของทั้งสองประเทศนี้นะคะมีอะไรบ้าง เริ่มกันที่สินค้าของพ่อค้าชาวจีนนะคะพวกเขาได้นำใบชากระดาษผ้าไหมเนี่ยเข้ามาขายนอกจากนี้นะคะได้มีการนำลูกคิดมาใช้นะคะในการคิดราคาของสินค้าต่างๆด้วยค่ะ ถัดมานะคะเป็นสินค้าที่พ่อค้าชาวอินเดียได้นำมาขายยังดินแดนเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ที่นักเรียนเห็นก็จะมีเครื่องเทศเครื่องเงินเครื่องประดับหินสีพรมและผ้าต่างๆค่ะ เหตุผลที่สองนะคะนั่นก็คือการเผยแผ่ศาสนานั่นเองค่ะโดยส่วนมากแล้วนะคะประเทศในดินแดนเอเชียตะวันออกเฉียงใต้เนี่ยจะได้รับอิทธิพลทางศาสนาจากประเทศจีนและอินเดีย ตัวอย่างการได้รับอิทธิพลการเผยแผ่ศาสนาจากประเทศจีนนะคะก็เช่นศาสนาพุทธนิกายมหายานนะคะซึ่งทำให้เกิดประเพณีไหว้เจ้านะคะไหว้บรรพบุรุษ เทศกาลกินเจแล้วก็เทศกาลตรุษจีนนั่นเองค่ะ ส่วนอิทธิพลทางศาสนาที่ได้รับมาจากอารยธรรมอินเดียนะคะนั่นก็คือศาสนาพุทธและศาสนาพราหมณ์นั่นเองค่ะโดยหลักฐานที่เกี่ยวข้องกับศาสนาพุทธนะคะก็เช่นบุโรพุทโธนะคะหรือว่าเป็นพระพุทธรูปนะคะเป็นวัดวาอารามต่างๆนะคะส่วนของศาสนาพราหมณ์เนี่ยก็คือแนวคิดธรรมราชาการใช้คำราชาศัพท์การมีพิธีบรมราชาภิเษกนะคะความเชื่อในเรื่องเทพเจ้าแล้วก็จะมีศาสนสถานที่สำคัญนะคะก็เช่นนครวัดนครธมนะคะ เหตุผลที่สามนะคะที่ทำให้อารยธรรมจีนและอารยธรรมอินเดียเนี่ยมีอิทธิพลในแถบเอเชียตะวันออกเฉียงใต้นั่นก็คือการเข้ามาตั้งถิ่นฐานนั่นเองค่ะโดยจะมีชาวจีนและชาวอินเดียบางส่วนนะคะที่เดินทางเข้ามาค้าขายเนี่ยได้มาตั้งถิ่นฐานอยู่ในภูมิภาคนี้นะคะโดยใช้วิธีการแต่งงานกับคนพื้นเมืองนะคะแล้วก็ทำให้มีการถ่ายทอดทางวัฒนธรรมเกิดขึ้นนะคะ วัฒนธรรมของชาวจีนนะคะ ก็เช่นการปรุงอาหารโดยใช้น้ำมันนะคะ แล้วก็การใช้กระทะ การดื่มชา การทานก๋วยเตี๋ยวนะคะ การใช้ตะเกียบ การรับประทานติ่มซำนะคะ แล้วก็การใช้โต๊ะและเก้าอี้ค่ะ ถัดมานะคะก็เป็นวัฒนธรรมของชาวอินเดียนะคะ เช่นการปรุงอาหารโดยใส่เครื่องเทศนะคะ การกินหมากนะคะ การกินโรตี วรรณกรรมเรื่องรามเกียรติ์และการนุ่งโจงกระเบนนั่นเองค่ะ เหตุผลสุดท้ายนะคะ นั่นก็คือการติดต่อทางการทูตนะคะ โดยจะมีแค่เพียงประเทศจีนเท่านั้นนะคะ ซึ่งประเทศจีนเนี่ยได้ส่งทูตมายังเอเชียตะวันออกเฉียงใต้เพื่อทำการค้าในระบอบบรรณาการนะคะ ถ้าเกิดว่าเราจัดเรือสำเภาไปเนี่ย เราจะสามารถนำสินค้าของเราเนี่ยไปค้าขายที่เมืองท่าของประเทศจีนได้นั่นเองค่ะ เดี๋ยวเรามาดูตัวอย่างศิลปวิทยาการนะคะของอารยธรรมอินเดียนะคะ ก็เช่นพระปรางนะคะ เจดีย์ ภาษาบาลีสันสกฤต พระพุทธรูปนะคะ แล้วก็คัมภีร์พระธรรมศาสตร์ค่ะ ส่วนตัวอย่างศิลปวิทยาการของอารยธรรมจีนนะคะ เช่นการใช้มาตราชั่งตวงวัดนะคะ เทศกาลตรุษจีนนะคะ การแสดงงิ้ว แล้วก็การเดินเรือนั่นเองค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะเด็กๆสำหรับความรู้ที่ได้รับในวันนี้นะคะ ยังไงเด็กๆอย่าลืมกลับไปทบทวนด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ